ตอนนี้เรามาสกลนะคะ มาถนนผ้าครามค่ะ เราจะมาซื้อผ้าครามกันนะคะ
ร้านนี้แพง ซื้อร้านนั้น
มันเป็นช่วงกลางวันอยู่เขานะคะ แต่ตอนนี้ มันเป็นช่วงเที่ยงอยู่ แต่เราจะมาซื้อผ้ากันค่ะ ร้านไหนดีเนาะ อยากได้เสื้อผ้าฝ้ายที่เป็นสีแขนยาวนะคะ
แก้วเลย
ใช่ค่ะ ไปร้านดูร้านนี้ก่อนก็ได้ ร้านครูแก้วก่อนก็ได้ ร้านนี้ก็ดูได้
จบถึงทางเรา
ขยับนั้นก็ห้องบ้านเขา ขยับได้
ซื้อร้านไหนซื้อร้านนี้จะได้ซื้อเนาะ
ค่ะ จอดหน้าบ้านได้ เพราะเราจะซื้อร้านเขาอยู่
ร้านไหน ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้แหละที่ไป
ร้านนี้แหละที่เรา
การท่องเที่ยวอะไรมานี่
ใช่เรามาเคยซื้อร้านนี้แหละ
แต่ไม่ใช่ผ้าคามเป็นผ้า
อยู่ข้างในค่ะ
ลองดูหน่อย
เข้าไปดูข้างในก่อนค่ะ
นี่มันเหลืออยู่3 ตัวเอง มาเอาคนละ4 ตัว
อันนี้ร้านผ้าครามที่สกลนะคะ
แต่ที่ยังตัดไม่เสร็จค่ะ
ถ้าใครสนใจมาร้านนี้นะคะของผ้าเขามีหลากหลาย
นี่เหลืออยู่แค่นี้ เหลืออยู่แค่
ชื่อร้านอะไรคะ
ปันสุกค่ะ
ร้านปันสุขค่ะ
เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ
ร้านปันสุขที่สกลนครนะคะ
คนละ4 ตัวสั่งตัดอยู่ค่ะแต่มันยังไม่เสร็จ
เราจะมาซื้อผ้ากันค่ะ ผ้าครามแขนยาว ดูจากหน้าร้านนะคะ เขามีกระเป๋าหลากหลายเลย
ร้านนั้นเหรอ คนละผ้านะคะอันนี้ผ้าร้านนี้จะเป็นผ้า นิ่ม ร้านนั้นมีผ้าแข็งนั่นไง ผ้าอากาศ
มีใครผ้า
รีวิวร้านปันสุขก่อนค่ะ อ้าวร้านปันสุขที่สกลนครนะคะ ใครสนใจมาซื้อที่ร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าของเขาน่ารักกระจุ้มกระจิ้ม
คือถ้าตัดมาไว้มันก็ไม่ได้ขาย ถ้าเขามันรีบเอาก็คือวัดตัวเขาแล้วไปตัดเลย อันนี้เอาโชว์แบบเฉยๆว่าอยากได้แบบ
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ ขอรีวิวผ้าคามนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะได้มาซื้อร้านนี้
ดูบ้านเหรอ
แล้วเหรอ
ก็ตัดมาอยู่แต่ว่าเป็น
อันนี้ร้านครูแก้วผ้าครามนะคะ ผ้าครามเขียนมือ เพื่อนคุณค
แค่นี้แหละ
รูพัดสีเองค่ะใครอยากซื้อนะให้มาซื้อร้านนี้นะคะ อันนี้เพื่อนคุณครูนะคะ แต่วันนี้เขาไม่แต่งตัวที่จริงเขาเป็นคนสวยค่ะ <laughs> เขาเป็นคนสวยมากค่ะ
วันนี้เขาเป็นแม่ค้า
เขาเป็นแม่ค้าค่ะ
เบอร์เป็นยูทูบเบอร์อยู่
เป็นระบบยูทูบเบอร์นะ
ก็เป็นสิคะกำลังถ่ายทำนี่ไงจัดโฆษณาให้
บอก นี่
ถ่ายมาถ่าย
ก็สวยอยู่นะคุณตัวเท่าไหร่เธอ
อันนี้บอกตัวนี้3,500เขาเล่นผิด
จ้า เออสวยนะ 3,500 เบอร์อะไร
ฮะเบอร์ L
ลองใส่ไหมคุณ
เบอร์ L
ลอง
ก็ได้ดอกเพราะว่าความยาว
ไม่แกใส่เบอร์ XL ทำไมเธอไม่
ไม่ของเพิ่นต้องเพิ่มความยาว
ตัวนี้ล่ะเธอเบอร์อะไร
อันนี้ XL
ฮะ
XL
ตัวเท่าไหร่ตัวนี้นะ
เท่ากัน ใช
3,500 มีแค่2ตัวนี้เหรอ
่ แขนยาว
เออแขนยาว
ใส่เหรียญใส่เหรียญมาแพงทำ จังหวะต้องซื้อไป
แกเคยซื้อของไอ้
ใช่
ซื้อแล้วมันบอก
งามอยู่
ไม่เพิ่งมายังไม่ได้สักตัวอยากได้แขนยาว
แขนยาวมันยังไม่หน้าหนาวก็เลยยังไม่ได้ตัดเลย
แพงโคตร อะไรมันแพงโคตรนะ
มันถูกค่ะถูกกำลังทยอย
ไปดูร้านอื่นเนาะ
เป็นไงกิจการร้านกาแฟ
ยังไม่ได้เปิด
นะ
ร้านกาแฟที่ไหน
ยังไม่เปิดหรอ
ยัง รอรถไฟก่อน
อ๋อเขาจะมีรถไฟใช่ไหม
รถไฟจะผ่านรีสอร์ทก็รื้อรีสอร์ทก่อน
เหรอ
รื้อเสร็จแล้วก็
เอาเหรอแล้วเขาไอ้นั่นให้ไหม
เขาก็ต้องเวนคืน
โอ้โชคดีโชคดีจังเลย
เวนคืนเสร็จก่อนแล้วก็ปลูกบ้านแล้วค่อยยกรีสอร์ทไป
แม่นบออ๋อ
เรามาร้านผ้าครามนะคะ ร้านไทยนิยมครามสวย เราเคยมาซื้อร้านนี้นะคะเสื้อสวยหลายตัว ถามแกแหละเบอร์ XL คุณ
ไม่ถามก็ดูมันลดนะ เบอร์มันได้หมดละ ใช่ร้านนี้ปะ
ร้านนี้แหละซื้อมุมนี้นะ แกขาย มัน เสื้อผู้ชายตัวเท่าไหร่คะ
เสื้อตัวไหนจ๊ะ
เสื้อผู้ชายแขนยาวค่ะ
ยาวแขนยาว
แขนยาวตัวเท่าไหร่แม่ แขนยาว
แขนยาว
เสื้อแขนยาว
แขนยาว 2,500 ลดได้ 2,200 ค่ะ
มันมีช่วงลดเนาะจะลดให้ตอนนี้
อันนี้ลดแล้วจ้ะ2,800เหลือ 2,200
นี่คุณเราซื้อราคานี้แหละตอนนั้นอะ แต่แก
แขนยาวเยอะค่ะ
จะลดให้อยู่
ค่ะ
วันนั้นก็มาซื้อที่นี่แหละค่ะ
จ้า ลดได้เยอะค่ะ
ของแม่ดัง
ลดได้เยอะอยู่แกลดให้อยู่
แขนยาวเนี่ย
แม่มีนี่หมดไหม
L L ผ้าไทยเก่าเนาะ สีแดง
เองตัวหนึ่งแหละ เอาสวยค่ะสวยสวย สวย สวยค่ะสวยลองตัวอีกตัวหนึ่งด้วย ดูดีแล้วมันต้องมีสีนุดด้วยสักตัวหนึ่ง ผ้าอันนี้สวยเนาะนี่พี่ กางเกงเหรอ เอาลองอีกตัวสิคุณ ตัวนั้นค่ะค่ะค่ะใช่ใช่ ตัวนี้ก็สวยราคาเขาลดให้ 2,200 2,000ถ้วนไม่ได้เหรอคุณพี่ สองตัว สองตัว 4,000นี่ร้านผ้าคามที่สกลนครนะคะ ร้านไทยนิยมครามสวยค่ะคุณครูพัดศรีเป็นลูกค้าที่นี่นะคะตอนนี้มาซื้อผ้าเสื้อแขนยาวค่ะให้ท่านผอ.นะคะ สวยค่ะร้านนี้ เจ้าของร้านก็สวย
ต้องไปตัด
เจ้าของร้าน
พี่เสื้อยืดในตัวเท่าไหร่
เสื้อยืดละ180จ้า
อุ้ยผ้าเนื้อดีนะ
ค่ะ
ผ้าเนื้อดี
ผ้าเนื้อดี
ใส่กางเกงขาสั้นเนาะ
ใช่สวยมาก
โอ้ยเก๋อะ
แวะมาเลย
เบอร์อะไรคะนี่เบอร์อะไรนี่
มีทุกเบอร์ทุกไซส์ค่ะ
นี่เบอร์อะไรตัวนี้
ตัวนี้เบอร์ M ค่ะ
อ๋อ M
ดูเลย ตัวนั้นเอานะพี่ไปโพสให้
ว่าซื้อเสื้อยืดไปใส่กางเกงขาสั้น
ไปเท่าไหร่เอา
ใส่กับกางเกงขาสั้นเอ้าคุณหน้าเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน ใช่ไหมใช่ไหมเธอเอกอะไรจบพศไหน37ไหม เอกประถมไหม ชื่ออะไรเอกประถม
ว่าดูอยู่
สอนที่ไหน
ตอนนี้ไปอยู่จังหวัดเลยแล้ว
เอามาทำไมตอนนี้
แต่ว่าเรียนที่นี่
มาทำไม
มารับหลานหลาน
มารับหลานเป็นครูไหมตอนนี้
เป็นครูค่ะ
ครูที่ไหนเลย
ครูอยู่ที่ภูหลวง
สามีเด๋
ตอนนี้ก็อยู่โน่นค่ะด้วยกัน
คนศรีส
ใช่มันไม่ใช่สกล
แต่แกมาเรียน ดรวันเพ็ญแล้วก็เรียนปฐมวัย
อ๋อ อาจารย์สุจิตาขาวสำอางเพื่อนเพิ่งเกษียณ เพื่อนเขาก็มาอยู่
อันนี้เรียนอยู่ราชภัฏพระนคร
อ๋อคนกรุงเทพ
คนพิจิตร
คนภาคกลางใช่ไหม
จ้า
ทำไมดูหน้าเด็กแท้พศ15ฮะ
ท่านบอกมีลูก
อันนี้
ใครไม่มีลูก
ไม่มีลูก
ทำไมไม่มีลูก
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นนั่นแหละเขาเรียกว่า
คิดว่าสาวโสดได้นี่ไม่ได้โสดใช่ไหม
ไม่ได้โสด
สามีเพิ่งก็รับราชการ
สามีเป็นทหาร
อันนี้เพิ่นว่าเท่าไหร่ก่อนนะ
อ๋อคุณนายทหาร
ทหารโอกาส
ได้ 250 ราคาส่ง
โอกาสคืออะไร
มีโอกาสก็ไปตลอดนะโอกาสทหารอากาศ
ขาย 500
โอ้ เงินเยอะนะทหารอากาศนะ
ผืนใหญ่
โอ้ยไม่มีราคาเป็นแค่จ่านี่แหละ
นี่ค่ะของ น้องนี่ เมื่อยละคนไข้นะ
โอ้ยตายแล้วกระโปรงอันนี้เพิ่งไปซื้อมา อยู่ในตลาดนครในสกลนี่แหละนี่
อ๋อ
ชุดละ300ทีแรกเข้าไปแล้วมาว่าไม่ได้ซื้อหรอกฉันมาดูเฉยๆแล้วได้12ชุดจ้อย
บ้า
รอบก่อนได้24ชุด ใส่เข้าไปแบบนี้
ว่าไงลูก
เดี๋ยวรีวิวให้พี่สวยก่อนร้านผ้าครามนะคะราคา
วัน
ความสวยค่ะ
ถูก บ้านครา
จ้ะจ้ะ
ร้านครามสวยค่ะที่สกลนครนะคะ ผ้าเขามีหลากหลายมีหมดเลยกระเป๋าเงินเสื้อแขนยาววันนี้ก็พาสามีมาซื้อนะคะคุณครูพัดศรีได้2ตัวค่ะเพิ่นลดให้อย่างใหญ่เลยมาซื้อ
จาก 2,800เหลือ2,000
จาก 2,800 เหลือ 2,000 มาซื้อที่ร้านของแกนะคะ ครั้งก่อนก็ซื้อใส่แล้วดูดีมาก